ก็ลดสถานะไง เป็นเพื่อนกัน
มึงอย่าให้พี่เป๊กกูได้ยินเลยนะ
เขาหยอกเล่นของเขาคนเดียว
เออ ขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษนะ
โชคดีนะน้อง
โชคดีนะน้อง
กดแล้วออกกดได้ไหมแม่
วันนี้มึงเจอนางทาส วันนี้เจอนางทาส140,000ก็เท่ากันอาจารย์เบียร์ไลฟ์ก่อนกูอีกอาจารย์เบียร์ไลฟ์ก่อนกู
เข้ามา
สงสารแม่สงสารกูก่อนไหม
ค่ะเข้าใจได้นะคะ
เขาให้แปรงฟัน
อ๋อขอโทษ อ๋อไม่ใช่อ๋อ
แปรงหน้าผาก
อันนี้คือแปรงฟันนะคะ
ครับ ปกติราคาเท่าไหร่ครับ
ปกติราคา 289 แต่สำหรับไลฟ์นี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 188 บาทค่ะ
188 บาท
188 บาทจ้า
188 บาทจาก188 บาทจากราคาเต็ม 289 นะคะทุกคน
ลูกค้าอยากได้หน้าหล่อๆไม่ล้างหน้าเตอะ
ได้วันนี้ได้ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบหล่อๆคะ
ชอบแบบนี้แหละ
แบบนี้ก็หล่อค่ะ แบบนี้ก็หล่อเหมือนกัน ใช่เลย แล้วก็ในเซ็ตนะคะทุกคนมียาสีฟันมาให้ด้วยพี่แท็กสามารถแปรงได้เลยตอนนี้
จัดเลยฮาโลวีนกู เหมือนฮาโลวีน เหมือนมีเด็ก ญี่ปุ่นจูออน
ใช้สีแดงเฮ้ยเลิศถ้าใช้สีแดงนะคะลูกอาจจะแบบ
เดี๋ยว
มึงได้อะเวลามึงสอนลูกแปรงฟันนะ มึงต้องทำหน้าที่
ต้องแปรงให้ครบ3 นาทีด้วยพี่แท็ก
3 นาทีด้วยแล้วมึงต้องแปรงอย่างนี้เวลาสอนลูกแปรงฟันมึงเคยสอนลูกแปรงฟันไหม ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลง ขึ้นขึ้นขึ้นเป่าว้าวว้าวว้าว ได้ ไม่ควรนะคะลูกเดี๋ยวเหงือกบวม
มีกี่กล้องเนี่ย
กูต้องมาเจอ
เราจะต้องแปรงขึ้นแปรงลงนะคะเราแปรงชุดๆๆอย่างนี้ไม่ได้เหมือนดาราไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งไถเหงือกบวมนะคะ
ใช้ด้วยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
แล้วเดี๋ยวมันก็เลิกหัว
อย่ามองผมผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้
แบรนด์ต่อไปอะไรวะ
กินเนี่ย
อะ ขอของกินบ้างเถอะ
ล้างหน้าไหม
มึงอันนี้กูขอเอาไว้อันนึง
ไม่ต้องพูดไปล้างก่อน
เดี๋ยวมึงกินแล้วมึงก็ต้องแปรง
ใช่ก็เดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวมันหล่นใส่หัวผม เนี่ย วันหลังนะอย่าไปเอาให้เขาเล่นนะ เขาเล่นทั้งวัน
ให้คุณแม่เลย
ไม่ต้องอย่าเพิ่งให้หน้าค่ะหน้าชาไปให้ข้างหลังนู้นเดี๋ยววันนี้จะแปลงไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายอยู่นอกบ้านนะคะจัดไปเลย1กล่อง2กล่อง3กล่องจัดไปเลยค่ะทุกคน
ได้ครับ
อยู่นอกบ้าน
ใช่เพราะว่า
ใครว่าไม่อยู่นอกบ้านมึง
ใช้ชีวิตนอกบ้านไง
มึงไปแปรงฟันบ้วนปากให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมันแสดงใส่หัวผม
อยู่นอกบ้านตลอดมึง
ใช่ใช่อยู่นอกบ้านตลอดอยู่นอกบ้านตลอดเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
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 ขอบคุณมากนะเร็วแล้วบอกคนตัดด้วยนะเวลาใครตัด TikTok อ่ะเอาสิ่งที่กูโดนเนี่ย นะ ลงก่อนแล้วสิ่งที่กูแค้นเนี่ยลงทีหลังทุกคน จำไว้มึงคิดกูคิดขนาดพ่อแม่กูยังไม่เคยทำแบบนี้ไอ้แต่เดี๋ยวดูดิแปรงสีฟันกูจะโดนอะไรบ้าง มึงดูดิมึงลองดูดิแม่กูเนี่ยชอบข่มถุยกูเหลือเกินนี่กูนะลูกพ่อหมื่นแม่พันป้าหมื่นแม่หมื่นลูกผู้มากรักดีกูนี่นามสกุลอยุธยาต่อเขาแหม
เป็นไงล่ะ
วันนี้มึงเจอนางทาส วันนี้เจอนางทาสวันนี้เจอนางทาสแท็กนะนางทาสเจอกูแน่ วันนี้ตากูบ้างทุกคนกดไปกดไปให้เหลือ อย่าให้เหลือ
เพราะว่าอาจารย์เบียร์ได้140,000แล้ว
140,000ก็เท่ากันอาจารย์เบียร์ไลฟ์ก่อนกูอีกอาจารย์เบียร์ไลฟ์ก่อนกูถามว่าอาจารย์เบียร์หน้าเหมือนกูได้ไหมไม่ได้
กินดึกได้ไหม
ดีหนึ่งไม่ได้ ทำอย่างกูไม่ได้โทรไปเลยซื้อมา
จะไปไหนมาไหนก็ไปขาเดียวกระโดดพร้อมส่งเสียงออกมาว่ากองก้อยกองก้อย บางคนก็เรียกกันว่าเจ้าผีโป่งมีรูปร่างที่คล้ายกับเด็กอายุ14ตัวมันพร้อมกับผมต้องจมูกแดงมีอาวุธที่เหมือนกับน้ำไม้หรือถนน
โอเค
พี่กองไก่
มาจ้าเข้าดีกว่าเลย
เออสงสารแม่สงสารกูก่อนไหม สงสารแม่เนี่ย
เร็วกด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 
เร็วๆกดกดกดจะมีเวลาเร็วๆเร็ว ยาวดีครับ เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
พี่ยาเร็ว
สวัสดีค่ะ
อะไรหรอ
สวัสดีค่ะพี่ย่าสวัสดีค่ะ
ยังไงเมา
ยังไงอะไร
แม่มาแม่มา
ยังไงยังไง
แม่มาแม่มา
แม่ยังไง
แม่มาแม่มา
อะไรล่ะตัวเองก็ในครอบครัวแล้วไม่ถามพี่ชายคุณล่ะ
ก็อยากรู้
ได้ว่าเป็นใคร
เป็นรู้เป็นใครตอนนี้รู้แล้ว
กูเนี่ยมีคนอ่ะกูไปจัดรายการใช่ไหมแล้วมีคนบอกว่ากูพูดบอกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องปกติชีวิตเขาไม่มีอะไรหรอกแล้วก็เขาก็เกิดมาเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละนู่นนี่นะไม่มีอะไรแล้วเขาก็เป็นแบบแค่ลืมไปว่าอยู่บนโซเชียลมี commentator เว้ยมันก็เม้นเข้ามาเว้ยบอกว่าจะไปการันตีแทนเขาเราอ่ะพูดเงี้ย กูเลยด่ามึงตะเบิด
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กครับพี่ยา
พี่ยาสวัสดีค่ะ ทุกคนรู้จักพี่ยานะ
รู้จักดิ
ธัญญาลำนรงค์นะ
อันนี้เปลี่ยนนามสกุลให้เป็น
ทำไมอ่ะ
ฮะ ก็เขาบอกว่าเขาแบบเล่นในงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยไงเป็นเพื่อนกันก็เลยเปลี่ยนนามสกุลไง
ไม่รู้ไปต่อสิ
อ่ะแล้วแต่อ่ะพี่ยาเอายังไงก่อนถามก่อนคุยก่อน2 นาที2 นาทีแรก
ได้หมดไปเลยเอาเลยเต็มที่แม่
อ่ะ
ว่าอะไรล่ะ
กับพี่ย่ายังไงล่ะเอายังไงล่ะตอนเนี้ย
ยังไงล่ะก็ลดสถานะไง
เอ้าไหนบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติไง
ก็เรื่องปกติค่ะ
ก็คือว่าลดสถานะปกติ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าครั้งนี้ลดสถานะแล้วเป็นเพื่อนกัน
เอ้าเป็นเพื่อนกันแล้วนอนด้วยกันได้ไหม
ไม่สิไม่นอน
เอ้า
ไม่นอนเป็นเพื่อนนอนได้ยังไง
เอาเดี๋ยวเห็นเขาง้ออยู่อ่ะ
ง้ออะไรไม่เห็นจะง้อเลย
เอ้าเขาง้ออยู่เขาบอกว่าไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ยดูสายตา ดูเลยอยากถาม
มึงถามแล้วกูมึงจะมาโยนปัญหานี่ให้กูมาได้ไหนมึงจัดการมึงจัดการไปแล้ว เดี๋ยวกูโทรหาดีกว่าเอาโทรศัพท์ฉันมา
มึงโดนแล้วก่อน
นี่ไม่ได้บอกเขานะว่ามาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูโทรหาพี่เป๊กเลยมึงเอาเบอร์มา เอาโทรศัพท์ฉันมาดิ
ไม่ต้องไม่
กลัวกลัวกลัว
แม่ขายไปเดี๋ยวมึงจัดการให้
กลัวเองเหรอ
ไม่เอาโทรศัพท์เล็กเครื่องเล็กฉันมาสิ เหรอแม่ว่าไปเรื่อย
จริงๆ
โอ้ย
จริงๆ
เดี๋ยวเขาหาว่าคอนเทนต์อีกนะ
ไม่คอนเทนต์
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยว
โอเคพี่ย่ามาวันนี้มาอะไรก่อนเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดจะโทรก็ไม่เป็นไรเนาะ
มาเลย
แล้วแต่
เอาคุณไปเอาไป
เอาไงทุกคนเอาไง
เอาไงทุกคนกูก็กูปวด
ทำอะไรแท็ก
เปล่าผมส่งงาน
ส่งงาน
ขายที่อยู่นี่ขาย
ไม่โทรใช่ไหมไม่ได้โทร
ไม่โทรไม่โทร
จะดูแลจากภายในสู่ภายนอก
อ๋อ
นั่นแหละมันจะมีความแบบนั่นแหละ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นรู้
ตึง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 
มันดี
คืออย่างพี่เป๊กก็จะบอกว่ากินแล้วฉ่ำกินแล้วฉ่ำใช้เมียอะไรอย่างเงี้ย
ฉ่ำหรือแฉะ
ว้าย มันก็คล้ายๆกัน
สามารถ
ใช่ต้องฉ่ำแท้กัน
ดีแม่หอมหน้าหลงไหล
ประมาณนั้น
หน้าบุญนี่อย่างนี้แม่ นี่แม่
อย่างนั้นเลยเหรอ
แม่แม่ดูน้องแม่
มึงกูละกูละ อันนั้นมึงคือมันแยกแยะไม่ออกอะ
ไม่คือมัน3 เม็ด
กูเบื่อพี่ยาเลยอ่ะ
พี่ติระวังนะ
ระวังมันจะเลิกเต้านะ
เดี๋ยวสามีจะทำยังไงเมื่อกี้
แม่
มาส่งตะกี้มาส่ง
เดี๋ยวมาทำ
เดี๋ยวกลับแม่
เดี๋ยวเขามารับพี่
เดี๋ยวมาทำแบบนี้ทำไงอ่ะ
กูชอบ จับหัวมุดเลย
ตายแล้ว
ก็จับกดไปเลยสิ
ตายแล้ว
วาย
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
บ้าพี่มาไปเรื่อย
จริงเหรอชอบโอ๊ยตายแล้ว
ทั้งวันไม่ถึงก็ชวน
สบู่น้องหอยนุ่ม
แม่ไปแล้ว
น้องหอยนุ่ม
แม่
นี่เลยค่ะ
ไม่ชอบ
พี่ติงต้องจัดตัวนี้ด้วยก่อนที่เราจะใช้น้องหอยนุ่มเราจะต้องคลึงมันให้มันมีอารมณ์นิดนึง
คือหอย
จริงคลึงน้องหอยจริงมันนุ่มอ่ะพี่ติงจับดูมันนุ่มพี่ลองบิดดู
บิดดู
เรื่องหอยไว้ใจหนู
แล้วก็มี lactic acid เราถึงจะใช้กับน้องสาวได้แบทแมนผู้ชายก็ใช้ได้ทุกคนไม่ทำอะไรอ่ะไม่ได้ ห้ามนี่คือเอาไว้ถูเราถูได้ตั้งแต่หน้าแทุกคน
เขาไม่ถูกเขาไม่ยิงไปเจอมึงเรียนนะ
ซึ่งแบบบางคนที่มีความดำอ่ะตัวนี้ช่วย
พอเปิดมา เข้าใจป่ะแม่แม่เข้าใจป่ะ
กูชอบไปกระจิ้งกูชอบแบบกูชอบไปที่มันอ่ะ
น้องหอยใช่ไหม
ชอบ
ใช่แล้วคือ
หอยเบลเลอร์
ถ้าเกิดร้อยแชร์199แล้วมีคูปองไม่รู้เหลือเท่าไหร่แหละใครได้เท่าไหร่บ้าง
ทำหน้าที่แทนพี่เป๊กหน่อยดิ กูสงสารพี่ย่าแล้วกูก็สงสารพี่เป๊ก
แล้วไม่สงสารหนู
มึงแต่ว่ามึงเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีที่สุด
ช่วยถูช่วยถูช่วยถูค่ะ
เอาเอาหอย
นี่ รับรองนะแต่วันนั้นที่บอกก็ถูนะหน้าใสกิ๊ก
ขนาดหน้าขนาดนี้
แล้วจะขนาด
จะขนาดไหนแม่
ถ้าจะหาแล้วจะขนาดไหน อุ้ยตอนนี้พี่ธัญญาก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยธุรกิจเนาะ
ใช่ก็ทำเนี่ยแหละ
อยากจะถามอะไรก็ถามไม่ต้องมาถูกอยากจะถามอะไรก็ถาม
ไม่เห็นได้รีวิวตัวนี้เลย
แต่ตอนนี้คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
ไม่เอาสิไม่เอาสิพี่ย่า
เราต้องใช้ต่อให้ใครก็ตามเป็นโสดนะก็ใช้เพราะว่ามันจะทำให้ผิวอะไร
กู มาเกี่ยวอะไร
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
มึงเอามาได้จะไหนนี่
อะไร
เดี๋ยวพี่กว่าจะได้กูนี่แล้วมึงแหวกมึงเคลียร์มึงเคลียร์ก่อนมึงเคลียร์ก่อนเนี่ยมึงเคลียร์ก่อนมึงเคลียร์ก่อนนะมึงเคลียร์ก่อน
เอานินทาอะไรกันนะ
อย่าไปบอกว่าสวยแล้ว
โอเค
อะไร
สวยไอ้โสดแล้วสวยขึ้นนะพี่เป้ไม่ชอบเลยคำนี้
เออใช่ตอนนี้ผู้หญิงเราถ้าผู้หญิงที่โสดนะต้องกิน
เอาอีกแล้ว
ให้ตัวเองสวยสด
ไม่เกี่ยวนะ
ผิวต้องดีข้างในต้องดีต้องเลิศ ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกี่ยวนะ
มึงอย่าให้พี่เป๊กกูได้ยินเลยนะ
ได้ยินแล้วเมื่อคืน
ผมเห็นพี่เป๊กเขาได้ยินแล้ว
ได้ยินมึงโดนตบเลยกูบอกกันนะมึงรู้จักพี่เขยกูน้อยไปนะ
มึงพี่เขยมึงอ่ะอ่านไลน์แบบแสดงว่าดูอยู่มึง
จริงเหรอ
โอ้แสดงว่าอยู่ดูอยู่นะ
ดูอยู่เหรอ
พี่รับสายหน่อยดิ
พี่ไปรับสายไม่ได้หรอก
รับสายไม่ได้นะ
ได้
ถ้าพี่เป๊กดูอยู่ไม่มีสิทธิ์มาว่ากันนะจ๊ะ คนเป็นเพื่อนกันห้ามว่ากันนะจ๊ะห้ามดุกันนะจ๊ะแต่ว่าดุคนนี้ได้เพราะเป็นน้องเขย
ตกลงคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์นะ
กูว่าตอนนี้
ไม่คอนเทนต์เรื่องจริง
เอาตรงนะกูขนลุกไปหมด นะ
พี่ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะตกลงคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์มาพี่ขอโทษที คนนี้ไงมันอยู่พี่ขอโทษนะกูลำตัวไม่ถูกเลยว่ะ
ยังไง
พี่ยังไงนะพี่ว่ายังไงฮะ อะไรนะ ไม่ใช่คอนเทนต์หรือ ฮะ จริงหรือไม่จริงวะ เอาไม่ใช่คอนเทนต์พี่เดี๋ยวตกลงเอายังไงนะ ไม่ได้นะพี่
ได้นะพี่
ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้เป๊กพี่เป๊ก ไม่ได้ไอ้แท็กมันอยู่ตรงนี้ แท็กมึงเอาจะดีๆงานนี้บอกคนห้ามนะมึง
แล้วแต่พี่เขา
ไม่ใช่แล้วแต่กันไม่ใช่นี่เอามาห้ามรีวิวนะเป็นเรื่องเป็นราวแน่
แล้วผมเอาหอยทาหน้าด้วย
พี่แท็กมันเอาหอยมันล้างสบู่หอยไปแล้วเนี่ยทำยังไงดีวะพี่ยังไงดีล่ะ ขายหอยนี่ไง สบู่หอยนี่ไง สบู่หอยนี่ไงขายสบู่หอยนี่ไงพี่ แล้วสบู่หอย พี่เป๊กและสบู่หอยนี่มันก็ดีมากด้วยอ่ะใช่ไหมแล้วพี่ยาเขาก็ใช้อยู่ หอมไหม เอ้ย
เฮ้ย
มึงเอามึงคุยเหรอมึงคุย มึงคุยดิเป๊ะพี่เป๊กไอ้แท็กมึงละทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของแท็ก
พี่ผมทักนะพี่ ครับพี่ ผม ได้ครับพี่ครับเดี๋ยวผมส่ง
ไม่
พี่อยากหัวคอวันนี้พี่ทำไง
คอวันนี้ทำไงดีอ่ะ
เหรอพี่
ไม่
แป๊บเดียว
พี่
โอเควันนี้คือการ
ไม่เอ้ยพี่เห็นพี่ยาเขาก็โอเคดีนะเขารักพี่มากเลยอ่ะมาพูดตรงนี้ก็รักแล้วรักอีกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เห็นไหม ปะโถไอ้มันจะไปหยอก
พอแล้วเราพอแล้วบ้านเขากำลังดีอยู่แล้ว
ยังไม่ได้คอนเทนต์เตียกกัน
พอแล้วบอกกันเลยแล้ว เจ้าอะไรตั้งหนา
สั่นหมดแล้วขนลุกขนยิงลูกแล้ว
เขาบอกว่าก็รักแหละหยอกเล่น
เล่นนะครับผมแต่หน้ากูติดทุกโซเชียลเลย
ไปแล้ว3 เมตรอะ
ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฟัน
ช่วยเอาป้าไปกลับบ้านหน่อยเลย ป้าอยู่กับพี่ย่าอยู่กับป้า แล้วกูกลับบ้าน แม่พี่กันเนอร์แม่เนอร์ตัวใครตัวมันนะแม่เนอร์ โอเค ตัวใครตัวมันแล้วโอเค
เบล
เบลโอเคครับสวัสดีครับ ไปอยากใจครับพี่ย่า
ไปแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ย่าอย่าเพิ่งสิยังไม่มีเรื่องเลย
มีเรื่องแล้ว
เอาเรื่องอะไรอีกคะ
ก็รู้พ่อ
โอ้ย
ก็เมื่อกี้พี่เป๊กเขาบอกว่าเป็นเรื่องแบบหยอกเล่น ไม่มีอะไร
กินน้ำกินน้ำ
เขาพี่เป๊กบอก
เขาบอกว่าเรื่องจริงพี่ติ่งได้ยินอยู่
เขาบอกว่าเรื่องเขาบอกว่าไอสถานการณ์เกิดขึ้นจริงแต่ว่าตอนท้ายก็บอกว่าหยอกเล่น
เอาอีกแล้วไม่จบเลย
อ๋อตอนท้ายหยอกเล่น
ใช่
เขาหยอกเล่นของเขาคนเดียว
เอาอีกแล้ว
เนี่ย
เราก็นั่งตรงนั้น
มึงเนี่ยไปยืน
ไม่ใช่
มึงก็ไม่ออก
ไม่ใช่นะ กูฉันอะ
แล้วเดี๋ยวแกลงตรงไหนไม่ได้แกมาลงไม่ได้นะพี่เป๊กอะ
น้องเขย
โอ้ยยุ่งแล้วกูขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษนะ โดนอยู่คนเดียวเนี่ยขอโทษนะขอโทษนะ
กูเป็นน้องพี่เป๊กกูก็สงสารพี่เป๊กสิเอาจริง
เอา แล้วผมอ่ะ
เอาเรื่องมึงดิ
อ้าว เฮ้ย
แล้วพี่เป๊กพี่ย่าเนี่ยเขาก็20 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมบางทีเขาก็หยอกกันเล่นบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
โอ๊ยไม่หยอกแล้ว
มึงรีบเก็บเลยมึงรีบเก็บเลยมึงรีบเก็บเลย
ไม่หยอกแล้ว
มึงรีบให้เขาไปเลย มึงเร็ว
รีบขายมารีบขายรีบกลับบ้าน
เร็วไปไปไป
ไปกลับกันดีกว่าโชคดีนะน้อง
เร็วเร็ว เร็ว
ขอบคุณค่ะ
เอา โชคดีนะน้อง
โทษทีนะน้อง
เอาพี่กูกลับเลยใครก็ได้เอาพี่กูกลับเลย
มีอะไรโทรมานะ
ครับพี่ยาวดิ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรโทรมานะ
เอาพี่กูกลับเลย
ขอบคุณนะคะพี่ตีขอบคุณนะคะ
นั่นนะ
ไปต่อพี่กูกลับเลย
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณพี่
ไม่น่าจะ
พี่ยาว
มาก
ได้โทรแล้ว
สวัสดีครับ
มากมากค่ะ
ก่อนที
ครับพี่ ครับพี่
เจอกันนะโชคดีนะมีอะไรโทร
โอเค
เมื่อวานดารานั่งไล่กับแกแกงตบเลย
มานะ ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะคอลเลคชันนี้นะคะทุกคนอันนี้นะคะอ่ะจัดไปนะคะฟูฟูหวานหวานเลยจัดไป
เอามานี่เอามานี่ เอาเนี่ยนะ
ว่ามึงหับงาน
มึงทำนะ
แท้มึงหับงานมึงมาดูแหละสถานการณ์บ้านเมืองแน่
มันอันนี้ยิ่งกว่าบ้านเมืองอีก
มาใจมึงดูแค่สถานการณ์บ้านเมืองแน่
นี่เอาตรงๆนะนายกมันยังบอกกลัวนะกลัวเดียวนายกเนี่ยบอกเคยกลัวเลยนะ
ไม่ใช่ถ้ามึงรับงานมึงดูสิว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยสถานการณ์เป็นยังไงอย่างเงี้ยมันควรจะรับงานไหมอ่ะมึงเข้าใจไหม
ไม่มันรับงานแล้วนี่ก็คือพี่เหมือนกันนุ่งก็พี่เหมือนกันมันก็ต้องรับงานมึงรับไม่ได้
แล้วกูเสือกโทรไปด้วยกูก็ไม่รู้
กูตกใจ ใครวะพี่ไฟป้าใจเย็นตกใจ อย่ากูนึกกูโดนแล้ว
เมื่อวานนี่โอ้
กูตกใจหมดโอ้โหเลยวะ
โอ้ใจเย็นดิ ทุยปาก
แล้วกูก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรรู้ราวเลย
ไฟป้า กูโดน
มันเป็นยังไงนะข่าวสารบ้านเมืองมันเป็นยังไงนะไหนกูมึงเล่าให้กูฟังสิ
เอาดีๆเนี่ย
มันเป็นยังไง
ฮะ
ข่าวสารบ้านเมืองมันเป็นยังไง
แล้วเมื่อวานคนคอมเมนต์ไม่ดีจะสั่งตามล่างเลย
กูตกข่าวเนี่ย
เมื่อวาน
เขาว่าจะได้เหรอวะ
ไม่แต่ว่า
ต่อมึงไปมาเหมือนว่าจะได้
คือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยว่าอะไรพี่เป๊กก็สั่งบล็อกหมดเลย
อ๋อ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แล้วแต่กี้กูเสือกโทรไปยังอย่างวะมึงมาห้ามกูแน่
ก็แม่กับลิ้นดก
เมื่อวานคนรู้ว่าผม
ก็กูบอกหูเรียงแน่
หูกะ
กูไม่รู้ข่าว
แต่ว่าเขาพูดกับผมทำไมไม่ใช่เขายังชวนไปแท็กไหม
สวดป่ะ
สวดสปาสเปก
เอาชิบหายแล้วมึงเนี่ยได้ดีนะ
ไอ้คิวกูบล็อกทันไหมอ่ะ
โอ้ กูแล้ว
กูบล็อกทันไหม
แกก็ห้ามสายแล้วเนี่ยได้ดีนี่
กูบล็อกทันก่อนนะ
กูจะไปหูเรื่องราวอย่างต่อแบบบอกเรากูไม่เคยหูข่าว
โอ๊ยไว้ ไอ้ยังนะพี่ใครเห็นล่ะ
ใครวะ
พี่ไปเปอร์ใจเย็นนะพี่ไปเปอร์ใจเย็นตอนเนี้ย
โอ้
ระแวงกันหมดแล้วประตูเนี่ยระแวงกันหมดแล้วนะครับระแวงกันหมดแล้ว
ปวดหัวหมด
นี่บอกเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บขวัญดีดีฟอร์หมดแล้วตอนนี้
คนดีดีฟอร์หมดเลยแล้วตกลงจะไหนนี่พี่เป๊กบอกว่าเรื่องยอกเล่นอีวะมึง
ไปขายของนี่วะถ้ามันลืมเรื่องลืมแล้ว
ลืมเรื่อง
มันลืมจะได้
มึงว่าเรื่องสำคัญนะมึง
เป็นโรคเคยเขาเต้นน่ะ
เรื่องบ้านเรื่องเมืองนะ
และเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมีคนไปตัดต่อเรียบร้อยแท็กพลันยูอยู่หน้าคนเดียว
เรียบร้อย
เรียบร้อยตั้งแต่ตะวันเนี่ย
เสื้อเป็นมีมแหมเลยนี่เป็นมีมนะ
ขนา ดพี่แท็กบอกไปยังโดนเลย
มึงกูว่าแล้วมึงว่าทนเตอะ
เอ้า
มาตกเกิดเป็นน้องเคยเห็นเนาะ
มันนอกเป็นคนหนึ่งที่เป็นดารานะข้างๆนี่ปียาจับแก้มในโดนตบเลย
มึงนี่แต่นี้กูช่วยมึงไม่ได้แล้วนะกูก็ขอโทษเตอะ
เกี่ยว ฮาโดยผมละ มีอย่างจบที่แท็ก
สามคำขอโทษครับ
เนอะ พี่เป๊กไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรหรอกพี่เป๊กเขาเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารัก
พี่เป๊กเขาน่ารักอยู่แล้ว
มาประมาณ2-3
เขาเป็นคนรักพี่ย่าแหละ
4-5 ทุ่มไป
เขาก็รักพี่ย่าแหละแต่ว่าเขาก็รักพี่ย่านั่นแหละ
โอเค
แต่ว่าบางทีเขาก็เป็นคนที่แบบว่าบางทีเขาก็พูดน้อยไงเขาไม่ได้เป็นคนพูดมากอะ
ลิ้นกับฟัน
ลิ้นกับฟันก็ธรรมดาแหละ
ระวังโดนระวังลงอีกนะพี่
อ่ะต่อไปค่ะผลิตภัณฑ์
แดดด้วยมี whitening ในตัวแม่
ใครพาอ้ำพัชราภามาวะน่ะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
นี่ไงอ้ำพัชราภามึงเห็นเปล่า
ฮะ
นั่นไง
ไหนแม่
ไอ้บ้านนั่นน่ะ พี่แจ๊คมันดีมากดีงาม
อันนี้
เมื่อกี้ใครนะเมื่อกี้ใครนะใครนะ
อ้ำพัชราภา
อ้าวพี่ตุ๊กสวัสดีครับ
เหมือนกันน้ำกันเหงื่อกันแดด
กันฝนได้ไหม
แม่
กันฝนได้ไหม
ไม่เคยลองกันฝนแล้วก็ตากฝนแล้วอองฝนได้ไหมแม่อะไร ฝนแล้วอองฝนได้ไหมแม่อะไร
เฮ้ยสมมติว่าฝนตกกันนะ
ไม่กางร่มหน่อยเหรอแม่
โอ้ยหัวผม
แค่กูสมมาเตอร์กู
โอป้า
ไอโตมันบอกกูเล่นเนี่ย
เอาเยอะ
โต แค่กูสมมาเตอร์
งานผิว
มึงโตมาเคลียร์เลย
ไอ้ไม้มึงทำโปรเลย ด่วน
ทำแล้วพี่ทำแล้ว
ไอโตมันบอกกูเล่น
ใช่ใช่
บอกว่าแป้งมันดีมากลองเอาเลยมันจะเกิดฝนกันฝน
ใช่แม่
เฮ้ย
เป็นไงแม่
หล่อมากเลยครับพี่เกาหลีมากเลย
เกาหลีมากเลยอ่ะโอป้า
ว้ายเลิศมาก
420
มึงซื้อเถอะ รออะไรมึงซื้อเถอะ มึงซื้ออะไร
แต่เป็นรายการแป้งเกาหลีนะคะทุกคน
แป้งเกาหลี
เขาให้กันน้ำไอ้นี่กันลอกกันฝน
มันอย่ามึงเวลามึงตากฝนแล้วเป็นไงขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนแล้วเป็นไง
ก็มันก็เปียกอ่ะ
หน้าไม่ควรดีแล้วเธอ
ถูก
เวลาแป้งที่ดีแล้วเวลาฝนตกเป็นไง
ตกเปียก
หน้าก็จบ
ตกเลย
เพราะฉะนั้นจัดไปค่ะแป้งกันแดดกันฝนกันน้ำนะคะและก็เนี่ยค่ะจัดไปเลยค่ะซื้อ1ตลับซอแถม1ตลับจัดไป400 กว่าบาทเชิญค่ะ
ซื้ออะไร
TikTok เจ ยอน
แล้ววันหลังนะไม่ต้องบอกนะว่ากันน้ำกันฝนออกไปเลยนะ อย่าให้เห็นอีกนะ
เจยอนค่ะแป้งเจยอน
รู้กันน้ำกันฝนกันไม่ทุกอย่างอ่ะ
กันได้แม่งทุกอย่างค่ะฝนตกไม่ต้องห่วง
ฝนตกไม่ต้องห่วงหน้าเหมือนเดิม
ขี่จบก็ได้
ใช่และอะไรก็เหมือนเดิมเอาพาไปเลยลูกค้า
เธอเคยเห็นไหมเวลาปกติเห็นมอเตอร์ไซค์เวลาฝนตกแล้วชอบไปหลบอยู่ใต้สะพานลอยสำหรับแท็กพระรันยูเวลาฝนตกไม่ต้องหลบใต้สะพานลอย
ขี่ลุยไปเลย
เดินไปเลย
ขี่ฝ่าฝนไปเลย
ซื้อไปเลย นี่ราคาดีด้วย อย่าดูหน้ากูสิวันๆเนี่ยลูกกูจำไม่ได้แล้วกลับบ้านอ่ะ
โคตรคุ้มเลยนะตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ยใครอ่ะไอสัตว์แล้วเมื่อกี้หน้าเหมือนผีตรงตัวนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
ผีญี่ปุ่นนะผีญี่ปุ่น
เออ
ผีเด็กอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้แต่งตัวเหมือนนี้เลยเหมือนเป๊ะเลยดูสิ นะมา
สวัสดีค่ะมีคนบอกว่าคอนกรีดเว้ย
สวัสดี
คอนกรีตใครบอกคอนกรีตบ้าแล้วพี่เนี่ย
พี่ย่าไปแล้วเหรอครับใช่ครับพี่ย่าไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาครับ
ค่ะพี่ย่าจะมาอีก3คิวค่ะพี่ย่ามึงพี่ย่าเนี่ยมีกิจการผลิตภัณฑ์เยอะมากอ่ะ
ครับผม ที่สุดอะ
รวยอ่ะบอกได้เลย
รวยสิเป็กก็รวย
ไม่ รวยไม่พี่ย่ารวยมากนี่พี่ย่าถ้าเกิดเป็นโสดนี่รวยมากนะ
อย่าพูดสิ
ไม่ถ้าเนี่ยถ้าสมมติเขาโสดเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่รวยมากนะเพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์เต็มไปหมดเลย
วันนี้เอานาฬิกามาให้ผมด้วยครับเฮ้ยแม่วันนี้เขาเอานาฬิกา โอเคเชิญครับพี่สาว
ต่อไปค่ะเชิญพบกับแขกท่านต่อไปค่ะ
ครับผมมา นั่งเลยครับ
เมื่อเป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นครีมเป็นโอ้ยทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
everything จิงกะเบลคือถ้าใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้อะไรที่เบอร์ขุมขนเลย
แอนกันแดดค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องใช้แป้ง
ครับ
วันนี้พี่แท็บไม่ทาเหรอคะ
แล้วค่ะ
แม่ไม่ทาให้
อ่ะคุณแม่ทาให้พี่แท็บหน่อย
เมื่อกี้มอยจะไลเซอร์แล้ว
อ่ะ
เอามอยเชื่อยัง
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวแม่นะ
อ่ะอย่าพึ่งสิขายของก่อน
ไม่เดี๋ยวแม่ไม่เดี๋ยวแม่เนี่ยเอ้ยเอาที่ขัดเท้าให้ปูด้วยนะ
เอามาขายทำไมคะไม่ได้แตก
เอาให้ขัดเท้าให้ปูด้วยเชื่อกู
ทำไม
แม่งเหมือนแม่เลย
หมดจ้ากันแดด
อะไรนะ
กันแดด
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเอาเห็นไหมอู้ตายแล้ว
ว่าแล้วมึงเห็นไหมมันเป็นคือมัน
ถ้าพี่แท็บทาแล้วมันจะหมดไวไง
เห็นไหมมันเป็นแป้ง
แลกกัน
ฮะ
จริงๆทุกคน
เอาขัด
30 วิ
เอาไว้ขัดต้นจริง
30 วิ50 บ้านอ่ะ
เราแลกกับกันแดดเหรอ
โคตรไว
ก็ไม่รู้แลกกันมาถือว่าให้ใจกันไปเอาไว้ขัดแม่
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาให้
ทำไม หน้าเขาได้แต่ส้นตีนเขาแย่
ไม่ เหมือนแม่เลย
โอ้โดน
เหมือนแม่เลยจริงๆจริงๆเมื่อกี้ผมมองข้างแม่
อ๋อ คืออ๋อมึงกำลังจะบอกว่าหน้าเขาได้แต่ส้นตีนเขาแย่โอ้เอาไปขูดเลย
นี่แม่ เหมือนกันเป๊ะ
เรียบร้อยเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย โอเคทุกอย่างดีหมดโอเครูปลักษณ์
หมด ทดสอบตะการแล้วพี่
แล้วลูกค้าเจ้าต่อไปก้มดูส้นตีนกันตอนนี้
ลูกค้าทุกคนถ้าใครจะมาไล่ผมดูส้นตีนเลยทันที ผมเป็นพวกแบบชอบดูส้นตีนด้วย